หลังจากเมื่อคืนนี่ฝนตกแฮงเนาะ แฮงติดกันมาสองสามมื้อแล้วล่ะจ้ะ มื้อคืนนี่ก็แฮงอีก น้ำหลายคัก น้ำหลายคัก นาไฮ่นี่นี่ยายคอนบ่ทันได้ใส่ท่อ ทันได้ใส่ท่อ ที่นี่น้ำลวดคันแท น้ำไหลอาบคันแทจ้ะ มื้อนี้ยายคอนก็เลยเอาท่อมาใส่ ใส่ท่อ ท่อ 4 เมตรเนาะจ้ะ แต่ว่าก็บ่ทันได้พอใจปานใดค่ะ เพราะว่านี่มันเป็นดินใหม่เนาะ เวลาถืกน้ำเพิ่นก็สิไหล เพิ่นก็สิย้วยไป ยายคอนย้านเอาบ่ทันก็เลยเอาท่อลงก่อน ย้านคันแทไป <laughs> เดี๋ยวถ้าน้ำลดจักหน่อยยายคอนสิมาเอาท่อลงอีก มื้อนี้น้ำหลายจ้ะ นี่จ้ะ คือน้ำบ่ได้ออกท่อ น้ำไหลอาบคันแทหรือว่าคันนาเนาะ ก็สิไหลมาแบบนี้ ถึงถ้าปล่อยให้ไหลโดนๆ ก็อาจสิเฮ็ดให้เซาะแล้วก็ขาดได้ ตอนนี้ก็ไหลค่อยแน่แล้ว เพราะว่าเฮาก็ใส่ท่อไปแล้วเนาะจ้ะ น้ำไหลท่อแล้ว การเฮ็ดนาแต่ละปีเนาะจ้ะ เฮาต้องมาสู้กับวัชพืชชนิดนี้นะ วัชพืชชนิดนี้นี่ ตัดกะบ่เป็นหยังให้เด้อจ้ะ เพราะว่ากิ่งก้านเพิ่นตกลงมาก็สิแตกออกมาเกิดขึ้นมาได้อีก งอกงามขึ้นมาได้อีกคือเก่า เป็นพืชที่บ่ย้านน้ำ ลักษณะเป็นแบบนี้จ้ะ บ่ฮู้ว่านาผู้ใดมีแน่น้อหรือบ่มีแน่ แต่ว่ายายคอนนี่มีทุกปีค่ะ เป็นปัญหาใหญ่ที่สุดเลยเนี่ย คือหญ้าแบบนี้ นี่จ้ะ หญ้าพันธุ์นี่นี่ การตัดตอนบ่ซ่อยให้ดีขึ้นเด้อจ้ะ มีแต่ซ่อยให้เพิ่นขยายพันธุ์ให้หลายขึ้น แนวที่สิซ่อยได้ก็คือเป็นการถอนอย่างเดียวเท่านั้นจ้ะ ถอนออกให้เบิดเลย แต่ว่ายายคอนก็ถอนซุปี ก็หลายซุปีคือเก่าจ้ะ เลาะคันแทก็ แต่ก่อนก็หญ้ารกหลายเนาะจ้ะ พวกวัชพืชหลายนำคันแท ยายคอนก็ให้เพิ่นมาตัดให้ ตัดทำความสะอาดคันแท หรือว่าคันนาเฮา เบิ่งสะอาดหูสะอาดตาจ้ะ บ่รก นั่นคือน้ำไหลท่อที่เฮาใส่ไว้แล้ว คอนสิพามาเบิ่งคันแทยายคอนรั่ว แล้วก็เพิ่นไหลเหาะลอดต้นไม้เนาะ ซึ่งเป็นต้นยูคา แล้วก็เป็นโพรงเป็นถ้ำทางในจ้ะ แล้วก็ก่นออก ขุดให้ถึงอีกฝั่งหนึ่งเลย ปัญหาตรงนี้ก็คือยายคอนให้เพิ่นมาเฮ็ดแล้วบ่ได้มาเบิ่งนำเพิ่นจ้ะ ยายคอนก็ไปเฮ็ดเวียกยายคอนแนวอื่น ปล่อยให้เพิ่นเฮ็ดอยู่ผู้เดียว แล้วก็ที่มันรั่วนี่เพราะว่ามันลอดฮากไม้ แล้วก็หน้าคันแทสิน้อยเนาะ แล้วยายคอนก็เสียใจอย่างหนึ่ง เพิ่นมากลนเอาดินแล้วก็สับเอาดินตรงที่หน้าคันแทแหมจ้ะ หน้าคันแทออก เพื่อสิไปปิดตรงที่มันรั่วเนาะ เฮ็ดให้หน้าคันแทตรงนี้นี่เหลือน้อย แล้วก็ใกล้โคนต้นไม้คักๆเลยจ้ะ การเสี่ยงที่เฮาสิเก็บน้ำหลายๆ บ่ฮู้ว่าสิเก็บน้ำหลายได้บ่ โอ้ย หมอกก็มาสำรวจคันแทนำ เนี่ยจ้ะ หน้าคันแทเหลือส่ำนี่แหม กับต้นไม้แหม บางๆ ติดกันกับโคนต้นยูคาเลย ซึ่งเป็นการเสี่ยงที่น้ำสิเซาะสิซึมได้ง่ายๆ ยายคอนก็บ่ได้บอกว่าให้เพิ่นเอาสับเอาดินในไฮ่นาในป่าเขานี่เนาะ เพราะว่าเฮาสับออกแล้ว เฮาสามารถไปถอนข้าวหม่องอื่นมาดำแทนไว้ได้ แล้วผู้เพิ่นเฮ็ดเพิ่นน่าสิเสียดายข้าวจ้ะ เสียดายข้าวเนาะ เพิ่นก็เลยมาสับข้างคันแท เป็นอิหยังที่เสี่ยงมากๆเลย เพราะว่าเหลือบางแฮง หลังคันแทบ่ถึงเมตรเลยจ้ะ เดี๋ยวเฮาก็ต้องรอเบิ่งต่อไป เฮาต้องดูแลใกล้ชิดเลย เพราะว่าโอกาสเสี่ยงขาดมันหลายเนาะ คันแทเฮาสิปลิวหลาย น้ำที่ยายคอนปล่อยลงมา ปล่อยลงมาที่ใส่ท่อที่เบิ่งเมื่อกี้เนาะจ้ะ ก็สิไหลลงมานาไฮ่นี่ ไหลลงมาไฮ่นี่ก็สิมาเอ่ออยู่นี่ แล้วก็หม่องนี้นี่เป็นหม่องที่ลึกกว่าหมู่เนาะจ้ะ น้ำขังหลายกว่าหมู่ นาแปลงนี้นี่ก็บ่มีน้ำเด้อจ้ะนะ เพราะว่าคันแทก็รั่วคือกัน รั่วฮากไม้คือกัน เป็นโคนเป็นเหง้าต้นไม้เนาะ นี่จ้ะ ผลของการฝนตกเมื่อคืนนี้ ทุกมื้อก็บ่หลายปานนี้ เพิ่งหลายเมื่อคืนนี่แหละจ้ะ เพราะว่าฝนแฮงคักเมื่อคืนนะ เดี๋ยวมื้อหน้ายายคอนก็สิได้มาอัดเอาน้ำขังใส่น้ำใส่นาไฮ่นี่เนาะจ้ะ มื้อนี้รู้สึกว่าล้าแล้ว <laughs> นู้นอยู่ตรงต้นยูคาเลยจ้ะ ต้นกฐินณรงค์จ้ะ ต้นใหญ่ๆนั่นล่ะที่มันรั่ว ฝากชม แล้วก็ขอขอบคุณผู้ที่รับชมค่ะ ถ้าถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์ให้ยายคอนแหน่เด้อจ้าเด้อ คอมเมนต์ให้ยายคอนแหน่ ขอบคุณค่ะ